โอ้สวัสดีนะครับผม ดีครับป๋า มาใครอ่ะ เสียต่อจัดหนัก
โอ้โหไม้แกแหม้
โอ วันนี้อยู่กับ
อย่าดังอย่าดัง
ฮะ
ไม่ต้องพูด
ต่อเก้านิ้ว
ไม่ต้องมาไง
กี่นิ้ว
ไม่ต้องพูด
แปดนิ้ว
ฟังหัวหน้าดิเอาไม้เสียงไปหน่อย
เดี๋ยวมาดู ฮัลโหล แหมมาคุมเครื่องเสียงมาเล่นเกมอีกเนี่ย โอ้โห
มายังไงครับคนโคกอ่ะ
เอ้าสมคิดสาว เอ้าเราไปซ่อมเครื่องนะวันนี้
ไม่ซ่อมแล้ว
อันนี้คืออาชีพ
อ่า เดี๋ยวให้ดูอะไรนะครับ
โอ้ดูดิ
นี่แจ๋วเลยเป็นไง
ชอบอ่ะ อยู่ตรงนี้แหละวันนี้ ในหัวหน้าวงเนี่ยหัวหน้าวงเลยเนี่ย สวัสดีครับป๋า จ้าง
วงอะไรเนี่ย
นัวเนียคอเคลียร์
อะไรนะ
คอเคลียร์แบน
คอเคลียร์แบนมันแปลว่าอะไรอ่ะโนเดียแบนมันแปลว่าอะไรอ่ะ โอ้นุ่น อันนี้อันนี้คือ ลำวงใช่ไหมป๋า
ลำวงลำวงลำวง
คนคนนี้
น้องสาวหน่อย
คนนี้น้องสาวสวัสดีค่ะ คนนี้น่าจะแฟนป๋า
โอ้ไม่ไหววะอาจารย์
ใช่ป่ะ
อะไรนะ เอานักร้องโสดนะเนี่ย
ดูดู มันเป็นลำวงมันลำวงลำวงใช่ไหมเจ๊มันเป็นลำวงใช่ไหม
ย้อนยุคจ้ะ
ย้อนยุคใช่ไหม ดูดิ อันอันอันนี้จะเป็นจะเป็นอันนี้เขาเรียกแดนเซอร์หรือว่าอะไรนะ
นางรำนางรำ
นางรำใช่ไหมดูไปดูนางรำ
ถ้าเกิดว่าเป็นดนตรีเขาจะเรียกแดนเซอร์อันนี้ย้อนยุค
อ๋ออันนี้ย้อนยุคอันนี้ย้อนยุค ดูนางรำนะครับมีแต่สวยๆอ่ะโอ้
โอ้ย
สวัสดีครับป๋า โอ้ไม่ใช่ป๋าสวัสดีน่าจะรุ่นรุ่นเดียวกัน
สวัสดีป้าก่อน
ไหนป้า
อายุน้อยกว่า
นี่นะครับนางรำดูนางรำนะใครจะมาเที่ยวก็ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาได้เลยนะครับค่าตั๋วเท่าไหร่นะรอบเท่าไหร่
อ่ะ
รอบเท่าไหร่
ก็มา
รอบน่าจะรอบละไม่ห้าสิบ
แบนเรื่องอะไรอ่ะ
รอบเหมาอ่ะ
มากับมันรอบอะไรหมายถึงรอบอะไรเนี่ย
จะขึ้นไปเต้นด้วยอ่ะไม่ไม่จะขึ้นไปเต้นด้วยอ่ะ
ไม่ห้าสิบก็ร้อยพี่
ไม่ห้าสิบก็ร้อย
อะไรหมายถึงรอบอะไรรอบ
เอาเงินเข้าวัดใช่ปะ
อ่าเอาเงินเข้าโรงเรียนเข้าวัดเข้าโรงเรียน
อ๋อประจำนกประจำเดือนอะไรล่ะ
เอาบอกรอบอะไร
นึกว่ารอบรอบรอบชั่วโมงรอบค้างคืนรอบต่อรอบหรืออะไรกัน
โอ้ข้างในนะคือต้องติดแอร์ด้วยอ่ะ
โอ้ไม่ได้แล้วสมัย ต้นมีไวไฟปล่อยฟรีด้วย
ไหนอ่ะ
โอ้ยยอดไม้
อ่านั่นมันเสาอะไรอ่ะ
ไวไฟ
ไวไฟไม่มีไวไฟอย่างเดียวนะตรงนั้นอ่ะมีรังแตนด้วย
อย่าไปเขย่านะ
โอ้นุ่นหลังแตนท่านผู้ชม เดี๋ยวของจริงเลยอ่ะ น่ะดูดิ
เกือบโดนแล้วตอนแรก
มีจริงเหรอ
มีจริงเด็กเห็นเลยรังใหญ่
ตอนแรกมาตอนแรกนึกว่าไม่มีจะขึ้น
ดูเสียฟุก เปิดเปิดไงวะเนี่ย เสียฟุกมันนอนเล่นเกมอยู่อะ โอ้เขาเล่นสดนี่หว่า เขาเล่นสดใช่ไหมเนี่ย ขึ้นไปดูได้ปะ
ได้ได้ได้
มาดูดิ
ไปไปอันนี้นะครับนี่ รับเชิญนะนักร้องนะครับนี่
โอ้เขาเล่นสดเลยอ่ะเอ่อคุณโคกไม้ทองคำเขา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 คิดคิดยังไงนะเนี่ย
ฮะ
เขาจะจ้างไปเล่นน่ะ
คาถามจากหัวหน้านะนะ
เป็น คนในหัวหน้า
นะ
ที่ถือคีย์บอร์ดเลยนะถือ
ไม่ใช่ขโมยนะหัวหน้า
กล้าม
หัวหน้านี่นี่ เขาถามว่าเล่น
เขาจ้างจ้างไปเล่นหน่อยเนี่ย
ไอ ไอไอแซค จะได้อะไร
โอ้ดูดิ สวัสดีป๋า สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> โนเนีย คอนเสิร์ตวาไรตี้นัวเนียแบน ป๋าจ้างไปเล่นในคิดยังไงอ่ะ เป็นคืนเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
คืนครับ
คืนเท่าไหร่ครับ
ถ้าในพื้นที่ก็สามหมื่นกว่าครับ
สามหมื่นกว่าไม่
ในพื้นที่
รวมรวมดนตรีด้วยปะ
รวมทุกทั้งหมดเลยครับทั้งวงเลย
ทั้งหมดเลยมีดนตรีมีนักมีนางรำอะไรให้หมดเลยสามหมื่นกว่า
มีนางรำด้วย ในพื้นที่ในพื้นที่
โอ้ครับ นี่ดูดูดูเขาเรียกอะไรเนี่ย
ไอแพดเนี่ย
แผ่นเสียงใช้ iPad เอาเลยเหรอ
อ่า
โอ้มันทำไมมันทันสมัยแต่ละ
มิกไงมิก
เหรอ
เออ
ปรับปรับเสียงกันแล้วในนี้เลยเหรอ
ใช่ปั๊มนี่เลยเออ
เร่งเร่งเสียงไหนลองเร่งเสียง
นี่ อี คิว มันแหลมกลางเบสอะไรเนี่ย
เหรอ ไม่ต้องไปหมุนเอาตรงตรงนั้นเหรอ
ไม่ต้อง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 
แล้วก็เดินไปไหนก็ได้เลย
ได้ ไปนั่งในห้องน้ำก็ปรับได้เออ
เออ เหรอ ถึงใช่ปะ
ถึง
เออดีอ่ะดูดิท่านผู้ชม
อ่าเนี่ยพี่สันไม่รู้จักนะครับ
มารู้จักอ่ะเคยรู้จักแต่ไอ้เครื่องขยายแบบสมัยเก่าอ่ะ
อ่ะ ธานินอะไรกันนะ
<laughs> เออเดี๋ยวเขาเดาเดาใครมือกลองวะเนี่ย
ขออนุญาตเทสแป๊บหนึ่งครับ
โรเชตขอไปร้องสักเพลงได้ไหมเนี่ย
เอาเต้ ขึ้นบ้านใหม่แล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแดนเซอร์ของทีมงานของโนเนียแบนนะ
โนเนียโนเนีย
โนเนียทำไมถึงโนเนียแบนสมจิต
อ่ะ
โนเนียเนี่ยคือแบบอันนี้ใช่ไหม โนเนียมันแปลว่าอะไรวะ
อ่ะแค่ของขี้เมา
ขี้เมา
เออของขี้เมา
เละเทะประมาณนี้ป่ะหรือว่าแบบ
เดี๋ยวต้องคำแบบนี้เราดึกๆกันเลยดูเอา
<laughs> ดึกๆจะดูเอาเดี๋ยวดูตอนเขาเล่นสดหน่อยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เขาจ้างมาเท่าไหร่นะสมคิดดูป่ะ
ฮะ
บอกได้ป่ะเนี่ย
อะไร
ตีค่าเครื่องเสียงอ่ะ
เครื่องเสียงหกเจ็ดพัน
อืม
ต่อคืนอ่า
คืนละคืนละเจ็ดพัน
อ่าประมาณนั้นแล้วแต่ระยะทาง
คุ้มไหมเนี่ย
มันก็คุ้มนะลงตู้ไปแสนกว่าบาท เสียงค้าง
อันนี้อันนี้ชุดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
แรกกันเนี่ยดูโรงงานแรกเลย
เพิ่งโรงงานแรกโอ้โห
เฉพาะแค่นู้นนะ
เฉพาะเฉพาะตู้นั้นน่ะเหรอ
เออไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ของเก่า
เออเก่า
หมดหมดหมดเท่าไหร่นะชุดนี้แสนกว่าบาท
ฮะ จอตู้ถึงกลางแสนกว่าบาทพร้อมดอกอ่ะ
โอ้ดูดิอันนี้อีกฝั่งโน้นเนี่ยมีเท่านี้เลยใช่ไหม
เท่านี้ครับ
ดูเดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงสมคิดหน่อย โอ้เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองสี่หก ตู้เบสสิบสองตู้เหรอ
ระวังหัวใจวายนะมาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยแล้วยังไม่ได้เร่งเหรอ
ยังไม่ได้เปิดเลย
ไหนลองเร่งสักนิดได้ไหม
เดี๋ยวลองเล่นสดเลย
อ๋อ ถ้าลองเร่งเร่งตรงนี้ได้ไหมตอนเนี้ยเรือเขาว่าปะจะฟังแบบจะฟังเสียงอ่ะ
ข้างหลังเนี่ยเล็กนิดเดียวเองเนี่ย
ไหนลอง อ๋อไหนลองเร่งหน่อย
นิดเดียวพอ
โอ้นิดเดียวใช่ไหมเนี่ย ไม่ไม่เสียหน้านะ
ฮะ
คงไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินค่าตัวหกพัน
โอ้ โอ้ ดูดิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาซ้อมกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูวงดนตรีของ จะบอกว่าสมคิดเลยก็ว่าได้นะเนี่ยหรือว่า หรือว่าเขาเขา เจ้าของเจ้าของวงเนี่ยเขาอันนี้รวมเลยใช่ไหมเขาจ้างตลอดเลยใช่ไหมหรือว่าเป็นบางงาน
มันมันก็เขาก็จ้างตลอดเลยแต่ว่าเราไม่ว่างเขาหาคนอื่นไป
อ๋อ อ๋อทำไมว่างหาคนอื่นไป
เพราะว่าเล่นกันมานานแล้วไง
อ๋อเล่นกันมานานแล้ว ตายแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวไปดูวงดนตรีของสมคิดหน่อย วันนี้มาทำหน้าที่อะไร
มากินเหล้าครับเหล้าไหว้ครู
<laughs> ซ่อมเครื่องได้กี่ตัววันนี้
โอ้โหไม่ได้เลยเจียสปริงนะ
ได้เจียร์สปริง สปริงแต่งนะเจียร์สีมันออกเออไม่ใช่ <laughs> ต้องเจียร์แต่ง
ดูมือพังหมดเลย
เดี๋ยวไปดู
เป็นเด็กส่งของ
นะเดี๋ยวจะไปดูไปดูเขาเล่นเบสใกล้ๆก่อน โอ้เสียต่อเนี่ยโอ้โห
นิ้วครึ่งดิแม่
เสียต่อเก้านิ้วเนี่ย ดูอ่ะดูดูดูเขาเล่นนะ โอ้สุดยอดอ่ะ ก็จะมี แต่อันอันนี้เขาเรียกอะไรพี่ คีย์บอร์ดอ๋ออันนี้ก็เรียกคีย์บอร์ดไอ้กีตาร์ไฟ มีกลองเบส นี่กีตาร์เบส ไอ้นี่กีตาร์เบสนะพี่
ครับผม
แหม <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะดูเขาเล่นกันเนาะ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับไงฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ